มึงมา มันบด KFCDE ยกระดับมันฝรั่งบ้านสู่เมนูห้างชั้นสูง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมลายถ้วยมันคุ้นจังเลยวะ
อ๋อ ก็ถ้วยมันบด KFCDE แถวหมู่บ้านกูไง
แล้วมันบดที่เปิดซิงให้กับช่องปากกูครั้งแรกในชีวิตก็คือมันบด
อี kfc นี่แหละ
เป็นเมนูล้างปากท้าบังคับประจำร้านไม่สั่งไม่ได้จริงๆเฮ้ยทำไมเหมือนมันขาดอะไรไปวะ
เอาหมดไก่ทอดไปสามชิ้นละ น้องๆพี่ขอมันบดมาล้างปากที่นึงสิ
อ้ายใครชุ่มคอหน่อย
อ่ะต่อไอติมอีกสักถ้วยละกัน
เอ๊ะทำไมเหมือนมันยังขาด
น้องๆเอามันบดมาล้างปากอีกที่นึงละกัน
เนี่ยแหละการจบกระบวนท่าอย่างสมบูรณ์แบบที่
ที่แท้จริง
แต่เอาจริงๆมันบดของนางก็ยังไม่ใช่ตัวเดียวมันบดมันยังไม่ได้ฉ่ำมันแบบร้านอื่นๆอีน้ำราดเกวี่นี่แหละตัวจี๊ดประจำหมู่แล้วสูตรนี้ออกไปซื้อแค่มันฝรั่งนั้นใช้ของบ้านๆดูง่ายมากสูตรนี้นางบอกใช้มันฝรั่งห้าลูก
เด็ด แต่ บ้าน นอก เลยมึง แล้วแต่ละลูกมันก็ไม่เท่ากันปะวะ
เอากลับเป็นหกร้อยกรัมแล้วกันนางก็บอกใครไม่มีที่บดมันฝรั่งให้หั่นให้ชิ้นเล็กที่สุดหมู่บ้านกูอยู่ลึกขนาดนี้ใครจะไปมีที่บดมันฝรั่งวะต้องทำน้ำราดก็เหรอวะน้ำสองร้อยห้าสิบมลข้าวโพดน้ำมันหอยสต๊อกไม่มีก็ใส่ผงปรุงรสบ้านๆไปเนี่ยแหละก็พริกไทยขาวแค่นี้เสร็จแล้วเหรอวะจนแป้งละลายแล้วก็จับไปตั้งไฟอ่อน
กัน สุด เอา ใส่ แป้ง น้ำ แหละ คน เอาชิบหายแล้วเกือบลืมใส่เกลือ
แล้วนางก็บอกคนห้ามหยุดมือจนกว่าจะเดือด
เอามึงเดือดเร็วๆสิกูมีอย่างอื่นต้องไปกินต่อ
ทำไมสีของมันดูไม่มีทีท่าจะใกล้เคียงกับ
kfc เลยวะ
นางบอกให้กวนจนกว่าตักขึ้นมาแล้วไหลเป็นสาย
แล้วของกูมันไหลเป็นสายยังวะ
เฮ้ยมันจะไหลสายแล้วแหละ
เอาเป็นว่าถือว่าผ่านสำหรับกูละ
แล้วก็จับถีบ speed ไฟแรงนรกต้มอีน้ำมันฝรั่งให้เดือดพอเดือดนางก็บอกให้นับต่อไปสิบห้านาทีคงอีกสักพักละมั้ง
แตก แล้ว เอาละ เอาชิบหายละกูทิ้งมึงแป๊บเดียวน้ำลายฟูมปากกันแล้ววะ
ทำไม เอาปรับไฟมันเป็นไฟกลางแล้วก็นับต่อไปอีกสิบห้ายี่สิบนาทีเลยเนี่ยนางก็บอกพออีมันฝรั่งนิ่มก็จับมากรองน้ำสูตร kfc จะไม่มันมากก็ใส่นมสดใส่เกลือและเนยเจ็ดสิบห้ากรัมดูไม่สะใจเลย
กัน นั่นแหละ ออก ไป มัน เอาเติมอีกสี่สิบกรัมแม่งเลยละกันเขาบอกให้จับยีหัวอีมันฝรั่งก่อนใส่เครื่องปรุง
เอามึงชิบหายละ โอ้ยเอาไงดีวะ
ขอเชิญปังโคศก
โมริกาสกาครีม
ชีวิตรักความสงบรอยที่หน้าไม่สงบยิ่งกว่าสงครามกระหน่ำกดสิวแบบ
แต่ ทำ
เอ เอส เอ็ม อาร์ ออกล่ารับแสงเลเซอร์จากคลินิกบีบแล้วเนื้อครีมสูตรเข้มข้นจะช่วยปลอบประโลมผิวช่วยลดรอยดำรอยแดงที่เกิดจากรอยไหนก็ต้องรอยแผลออกจากหน้ากาสกาครีม
อ่า แค่ เนื้อ ช่วย สิว โมริ เอาละกดยีหัวอีมันฝรั่งให้เข้าจับตักปั้นเป็นแล้วจับราดซอสเกวี่สร้างภาพ
กัน ก่อน เสร็จแล้วจ้าแต่ก็พอออกงานสนเจิ้นเอ็กซ์โปได้อยู่นะ
โอ้ยมึงนะ โอ้ยมึงดูความละมุนของเนื้อ
โอ้ยมึงอีน้ำเกวีอร่อยมากเลยอะ
อีมันบดเนื้อนุ่มละลายกว่าของ kfc แล้วหอมกลิ่นเนยกว่ามาก
สี่ อ่ะล้างปากในถ้วยใหญ่ต่อไปเลยละกัน
แต่ถ้าใครชอบรสเข้มข้นสะใจแบบร้านแพงๆบอกก็ให้เปลี่ยนนมสดเป็นวิปปิ้งครีมโอ้ยมึงสีและเนื้อสัมผัสของอีซอสเกวี่มันใกล้เคียงมากแล้วสูตรนี้ทำออกมาได้หลายถ้วยมาก
แพง แทน มากเลยอะ อ่ะเดี๋ยวล้างปากได้เลยต่อดี